สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาพบกับณัฐแทรกเตอร์นะครับอาณาจักรรถไถรถเกี่ยวมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงทางการเกษตรครบวงจร วันนี้นะครับพามาอัปเดตนะครับมุมสูงนะครับราคาของแต่ละรุ่นแต่ละคันนะครับมีทั้งอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับพวกอุปกรณ์ต่อพ่วงก็สามารถผ่อนได้ดาวได้ แต่รถไถรถแทรกเตอร์นะครับเราขายเป็นเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้เช่นกันกับรถเกี่ยวก็เป็นเงินสดเท่านั้นนะครับคันแรกที่เห็นอยู่นะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับรุ่น M9540 ปี 53 นะครับปี 2010 นะครับราคาเขาก็จะอยู่ที่ 539,000 จะไม่มีหางขายตามสภาพนะครับส่วนตัวที่2ครับเป็น New Holland TT 350 นะครับ 3.50 คันนี้ก็จะอยู่ที่ 300,000 นะครับ 479,000 บาทนะครับ 479,000 บาท สภาพสวยๆปี 63 ครับส่วนอีกหนึ่งคันครับเป็น MU 4902B นะครับตัวนี้ก็เช็คสภาพให้พร้อมใช้ยางหน้าใหม่1คู่นะครับราคาจะอยู่ที่ 495,000 บาทนะครับถัดมานะครับเป็น M5000 นะครับตัวนี้ยางสวย4เส้นเลยนะครับราคา 303,000 คันข้างกันนะครับก็จะเป็น M5000 SU เช่นกันนะครับคันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 320,000 ครับ เช็คร้อยทั้งหมดนะครับส่วน MU49 คันนี้จะไม่มีหางนะครับราคาก็จะอยู่ที่ 465,000 บาทส่วน อิซกินะครับ NT 554 ก็จะอยู่ที่ 389,000 บาทครับยันมา YM 351A ครับตัวนี้จะอยู่ที่ 429,000 บาท ยันมา51แรงม้าครับราคาจะอยู่ที่ 299,000 บาทถัดมาเป็น 5018 SP ครับคันนี้จะอยู่ที่ 519,000 นะครับ5018 DT ทำโฉม SP นะครับ 470,000 ครับ50 SP คิดนะครับจะอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับมา L47 ครับคันนี้ L47 จะอยู่ที่ 390,000 บาทครับอิซกิครับ42แรงม้าตัวเทอร์โบสวยมากครับคันนี้นะครับจะอยู่ที่ราคา 320,000 บาทครับ มาดูอีกหนึ่งคันครับอุปกรณ์ใหม่ยกคันนะครับตัวนี้ 4018 SP นะครับราคาจะอยู่ที่ 430,000 บาทถ้วนนะครับส่วน 4018 SP 1 ตัวนะครับก็จะอยู่ที่ 390,000 นะครับ40 DT ธรรมดานะครับจะอยู่ที่ 330,000 ครับยันมา39แรง 265,000 บาท36มีสวยๆ2คันนะครับราคาเพียง 290,000 ครับทั้ง2คันเลยนะครับส่วน 3408 DI นะครับสีสวยเลยคันงามนะครับตัวนี้ออกไวมาก 215,000 ครับและ B27 รถเข้าร่องอ้อยนะครับราคาจะอยู่ที่ 270,000 บาทถ้วนนะครับส่วนรถรุ่นเล็กนะครับตัวนี้ 59,000 บาทตัวเปล่านะครับถ้าเอาหางตัดหญ้าด้วยก็จะอยู่ที่ 89,000 นะครับไม่มีเล่มนะครับมาถัดมาครับ M8540 ขายตามสภาพนะครับนะคันนี้ก็จะอยู่ที่ 579,000 รถสวยครับได้2ชิ้นนะครับด้านหน้าแล้วก็หาง L5018 คันงามครับคันโก้เลยนะครับคันนี้ 450,000 นะครับแล้วก็จะเป็น คูโบต้า L3218 SP นะครับชุดเวดันพร้อมหางใหม่ราคาก็จะอยู่ที่ 330,000 บาทถ้วนนะครับถัดมา L3608 ครับตัวนี้ 275,000 นะครับ L5018 ครับคันนี้ 425,000 บาทนะครับยันมา39 แรงม้า 255,000 บาทนะครับทีนี้พามาชมรถเกี่ยวกันบ้างนะครับเป็นรถเกี่ยว DC 70 G Plus นะครับคาบินตู้แอร์คันนี้เช็คสเปคเต็มนะครับท้ายซิ่งนะครับแท็กช่วงล่างนะครับน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับเกลียวดันคอสปริงนะครับเสาตู้เสาคอเปลี่ยนใหม่นะครับราวตู้นวดเปลี่ยนใหม่เช็คสวยๆพร้อมใช้พร้อมติดสติกเกอร์ช้างศึก Edition ให้นะครับตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 689,000 บาทนะครับมาคันข้างกันครับ DC 70 G Plus เช่นกันปากเดิมคอเดิมนะครับตัวนี้ก็สภาพสวยครับคันนี้จะอยู่ที่ 519,000 บาทนะครับคันข้างๆกันครับ DC 70 G Plus ปี 63 ครับตัวที่ 3 นะเป็นคันที่3กำลังเข้ามาแล้วครับคันที่ 3 คันนี้จะอยู่ที่ 529,000 บาทนะครับส่วนคันสุดท้ายนะครับคันที่ 4 นะครับตัวนี้ มีปากมีคอเลตมาให้ด้วยนะครับคันนี้ก็เดิมๆตามสภาพนะครับขายที่ 489,000 บาท นะครับเรายังมีอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับชุดยกมันก็จะอยู่ที่ชุดละ 36,000 บาทก็จะใส่พวก 36 นะครับใส่ 405 04745 ใส่ได้นะครับวันนี้เราพานะครับชมแบบ slow slow นะครับอัปเดตราคาให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะครับใครที่สนใจอยากได้รถกับเราไว้ใช้งานนะครับทางร้านเราขายเป็นเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกส.ได้นะครับรถที่ร้านจะไม่มีผ่อนดาวนะครับทีนี้มาดูอุปกรณ์ต่อพ่วงชุดขุดมันของ NASA ก็จะอยู่ที่ 14,500 นะครับสามารถผ่อนได้ดาวได้เครื่องอัดฟางนะครับคูโบต้านะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 16,000 บาทนะครับ 16,000 บาทชุดยกล่องปอเสรีใบ24 นิ้วนะครับ 19,500 นะครับ มาดูกันอีกครับเทรลเลอร์มีหลายสีหลายลายให้เลือกนะครับก็จะมีขึ้น70นะครับกับ105แล้วกัน70เนี่ยจะอยู่ที่ 46,000 ส่วน105ก็จะอยู่ที่ 58,000 บาทนะครับกระบะนั่งปลูกมัน 13,500 สาลี่ 36,000 ครับ ตัวนี้จะเป็นหางยกล่อง โชค ของสยามนะครับก็จะอยู่ที่ 18,000 นะครับหางยกล่องนาซ่า 18,500 นะครับแล้วก็ 19,500 นะครับเนี่ยอุปกรณ์มีหลายชิ้นหลายยี่ห้อหลายขนาดนะครับหางตัดหญ้าช่วงนี้ถามหากันเยอะนะครับมีราคาเริ่มต้นจากซอฟก็ 23,000 บาทขนาด 1 เมตรนะครับ 23,000 บาทขนาด 1 เมตรนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าเข้ามาดูสินค้าด้วยนะครับก็มา เลือกนะครับกำลังมาเลือกโรตารี่นะครับโรตารี่ของ CMT ครับเข้ามาใหม่นะครับ ก็สอบถามราคากันได้นะครับมี CMT มี FarmTech นะครับมีสยามเตอร์โตล่า นะครับมีนาซ่านะครับมีอุปกรณ์หลายรุ่นหลายชิ้นหลายขนาดเลยอันนี้สามารถผ่อนได้ดาวได้นะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงไม่ว่าจะเป็น โรตารี่นะครับทุกรุ่นทุกค่ายนะครับหรือว่าจะเป็นหางตัดหญ้าทุกรุ่นทุกค่ายหางพวนนะครับล่าสุดเราก็เพิ่งเอาหางพวนของ CMT เข้ามาครับทั้งหางพวนทั้งหางบุกเบิกหรือว่าจะเป็นเครื่องปลูกอ้อยครับเครื่องปลูกอ้อยก็จะอยู่ที่ 71,000 บาทก็สามารถผ่อนดาวได้ นะครับเพื่อนๆ FC ท่านใดที่สนใจนะครับสามารถเดินทางมาดูรถนะครับเข้ามาดูสินค้ากันได้นะครับร้านเราเปิดทำการทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดราชการนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่091นะครับ861 1191นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรนะครับที่ 063-313-0447 โทรติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับแต่ว่าเราปิดเสียงประมาณช่วง 3 ทุ่มนะครับไปจนถึง 7:40 เราถึงจะเปิดเสียงครั้งหนึ่งหากลูกค้าโทรมาแล้ว เฮียนัทไม่ได้รับนะครับก็ขอประทานโทษขอประทานอภัยด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้รับสายแต่ว่าเราปิดเสียงไว้นะครับเพราะนอกเวลาทำการลูกค้าก็สามารถ missed call ไว้ก็ได้นะครับฝากข้อความไว้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมโทรกลับเป็นช่วงเช้านะครับใครสนใจนะครับพวกล้อเหล็กล้อพายล้อคอนจมก็มีนะครับมีหลายรุ่น หลายยี่ห้อหลายขนาดนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับตัวนี้จะเป็นยันม่า39 แรงม้านะครับพี่นาทีก็เตรียมเอารถไป นานะครับไปใส่หางไปไถนะครับ